จากฝ่ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ จากหลังมือเปลี่ยนเป็นหน้ามือเนาะหรือว่าจากดินเป็นฟ้าจากฟ้าเป็นดินเนาะ สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA Girl Channel มื้อนี้ก็กลับมาพบกับเมโลเซนเก่าเช่นเคยเนาะกะก็คือทุกคนฮู้เนาะโลกออนไลน์ปัจจุบันคือเปลี่ยนไปแล้วท่านผู้ชมจากฝ่ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ จากหลังมือเปลี่ยนเป็นหน้ามือเนาะหรือว่าจากดินเป็นฟ้าจากฟ้าเป็นดินเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจประโยคที่เมโตเว้าไปตอนนี้เนาะก็คือคนที่แบบ บ่เคยมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็สามารถมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มีเงินได้ มีเงินมหาศาล แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีได้ญ้อนโลกออนไลน์ท่านผู้ชมเชื่อหรือบ่มีหลายๆคนเนาะปลดหนี้ให้ครอบครัวด้วยการขายเครื่องออนไลน์ แล้วก็มีหลายๆคนที่แบบเอออยู่บ้านนอกบ้านนอกบ้านนาเฮ็ดเวียกอ่างกๆๆๆหรือว่าการใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดาทั่วไปชาวนาชาวสวน จะได้กลายไปเป็นดาราที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดวงดาวก็ได้ท่านผู้ชมหรือว่าหลายๆคนที่แบบโด่งดังระดับพระเอกแถวหน้าของวงการของประเทศ ก็กลายเป็นดินได้กลายเป็นคนที่ กลายเป็นคนที่แบบเออสังคม บ่บ่อ่าบ่บ่ชื่นชมก็เป็นได้เนาะคันถ้าเราเฮ็ดตัวบ่ดีอ่าอันนี้โดหมายถึง หมายถึงว่าออนไลน์ปัจจุบันมีอิทธิพลหลายกว่า หลายกว่าหลายๆอย่างเนาะหลายกว่าหลายๆอย่างเนาะจะเป็นเงินแด่จะเป็นชื่อเสียง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่ใช้เป็นของโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้เนาะก็คือเว้าไปเว้ามาสรุปง่ายๆก็คือมื้อนี้ Meeto จะพาทุกคนท่านผู้ชมทุกคนเนาะมารู้จักการขนส่งจากอยู่บ่อนอื่นเข้ามาดอยก็คือเข้ามาบ้านของ Meeto นี่เนาะว่ายากหรือบ่แล้วก็ต้องผ่านแนวใดแด่เนาะก็คือมื้อนี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ในการไปบ่อนอื่น หรือว่าในการออกจากเรือนของตอนนี้ก็คือแมสนะคะท่านผู้ชมก็คือหน้ากากเนาะต้องใส่ไว้เพื่อป้องกันพยาธิที่กำลังระบาดตอนนี้เนาะก็เลยว่า Meeto ก็จะเป็นตัวแบบให้คนที่มาชมเข้ามาเบิ่งคลิปของ Meeto เนาะให้เป็นแบบอย่าง ให้น้องๆแล้วก็ให้คนที่แบบเออกำลังเบิ่งอยู่หั้นน่ะเนาะหรือว่าคนที่แบบบ่มีความตื่นตัวหั้นน่ะต้องใส่เนาะเพื่อป้องกัน นะจ๊ะ นี่ไปเลยแล้วก็ Meeto ก็จะขี่รถจักรไปเนาะเพราะว่า Meeto สั่งเครื่องมาแต่อ่า อยู่บ่อนอื่นนะผู้ชมเดี๋ยวไปเอาเครื่องมาแล้วจะอธิบายให้ฟังเนาะเกี่ยวกับขนส่งว่ายุ่งยากแนวใดแนวใดเนาะตอนนี้คือไปเอาเครื่องมาก่อนนะจ๊ะโอเคไปเลย แต่ว่า Meeto ก็จะไปผู้เดียวเนาะ Meeto ก็จะไปผู้เดียวตากล้องของตอนนี้ก็คือมีเวียกอยู่เฮือนเนาะก็เลยว่า Meeto จะไปอำเภอคนเดียวเพื่อไปเอาของนะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คุณไม่หรอ มอเตอร์ไซค์สร้างฝันคันนี้แหละค่ะ คู่ใจไปไหนไปกันตะลุยหมดทุกที่นะคะ บ่รู้ลาเนาะแต่พาไปฮอดจุดหมายทุกเทื่อเลยคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้แดดฮ้อนฮ้อนอุ้ย โอ้ยร้อนมากเลย โอเคแป๊บหนึ่งเด้อสตาร์ทก่อนเนาะ ก็คือรถก็ รุ่นเก่าเนาะก็เลยว่า ต้องใส่แฮงหน่อยนึงเนาะ ไปก่อนเลยไปก่อนเด้อ มาคนเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็เกือบจะบ่เห็นไผเลยในร้านอาหารเขาก็ปิดเนาะนี่คือร้านอาหารที่แบบร้านตำนะท่านผู้ชมคือตรงนี้ตัวเคยพามาเนาะแล้วเรามาเอาเครื่องบ่อนนี้แต่ว่าเห็นเขาเจ้าแบบ ไม่อยู่อะ อยู่บ่อยู่บ่รู้เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่เนาะเขาเจ้าเอาออกไว้อยู่นี่แล้วก็เราก็จะบ่ได้สัมผัสกันท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะโอนเงินค่าหิ้วผ่าน บี ซี โอ วัน เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ค่าฝากอันนี้คือ คือเท่าใดนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเฉลยอยู่เรือนเนาะคือตอนนี้ร้อนแรงต้องกลับเรือนก่อนเนาะ นี่เรือนเขาเนาะบ่เห็นเลยไปวัน <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม เขา หิ้วออกมาแล้วก็หนีเลยขอบใจเด้อ มาแล้วนะคะ เมื่อยเติบท่านผู้ชมเนื่องจากอากาศร้อนแดดใส่ผ้าอัดดังเดี๋ยวหายใจก็เกือบบ่ออกเนาะไปเลยคือตอนนี้ตัวจะพาไปแนะนำรายละเอียดเนาะว่าเครื่องสั่งมาแต่ไสแล้วก็มีข้อยุ่งยากแนวใดต้องใช้เวลาดนหรือบ่มาเลย นี่ท่านผู้ชมเนาะมีตัวก็ไปเอาเครื่องมาแล้วแล้วก็ คือเมื่อกี้มีตัวก็ บอกแล้วเนาะว่าเฮาบ่บ่ไปใกล้ชิดกับคน บ่อนอื่นเนาะคือเมื่อกี้ตัวไปเอาเครื่องก็ต้องจ่ายผ่านแอปให้เขาท่านผู้ชมค่าหิ้วเนาะ คือเกือบว่าบ่ได้เห็นเจ้าของที่หิ้วมาเลยท่านผู้ชมเขาก็ย้านเฮาเฮาก็ย้านเขาเนาะเนื่องจากว่าโควิดอยู่บ่แก้วคือระบาดแฮงเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเฮามาเบิ่งเครื่องก่อนเนาะอันนี้จะเป็น อ่าจะเป็นสิ้นเนาะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าคนลาวจะนุ่งสิ้นเนาะผู้หญิงต้องนุ่งสิ้นท่านผู้ชมนี่คือมีตัวนุ่งตอนนี้นี่จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือผ้าไหมม่อนเนาะเฮ้ยแม่นบ่ ไหมลากบ่ คือ Meeto สั่งอยู่ปากเซท่านผู้ชมนครปากเซเด้อคือถ้าแม่นสมัยแต่ก่อนเนาะคันถ้าบ่มีโลกออนไลน์หรือว่าบ่มีสมาร์ทโฟนบ่มีโทรศัพท์เนาะบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะก่อนที่จะไปฮอดปากเซก็ใช้เวลาเกือบเดือนท่านผู้ชมคันถ้าคันถ้าคันถ้าใช้พาหนะในการอ่าขี่แบบซักซ่าล้าสมัยเนาะหรือว่าคันถ้าขี่แบบสมัยแต่ก่อนเขาจะใช้อ่าม้าเนาะก็ค่อนข้างประมาณนั้นเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าบ่แก้วอยู่ภาคเหนือเนาะแล้วก็ปากเซอยู่ภาคใต้สุดท่านผู้ชมก็เลยว่าอยู่คนละโซนอยู่คนละโซนของประเทศเลยเนาะก็เลยว่าไกลแต่ว่าสังคมปัจจุบันโลกออนไลน์ปัจจุบันสามารถเฮ็ดให้เฮาใกล้ชิดได้แบบง่ายดายก็คือสมเทียบให้เบิ่งกับการสั่งเครื่องของ Meeto Meeto สั่งเครื่องวันที่อ่ายี่สิบสองเนาะแล้วมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าบ่ทู
แม่น
มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะมื้อนี้ Meeto ได้เครื่องเลยท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามีบริษัทหลายๆบริษัทเกิดขึ้นเนาะปัจจุบันก็คือบริษัทรับส่งเครื่องเนาะอ่าแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คืออินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมเฮ็ดให้เราสามารถที่แบบใกล้ชิดได้นะนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็อู้งามกว่ารูปอยู่ในรูปสั่งเนาะตัวสั่งแพรดีดีแล้วที่สำคัญเขาเซลล์ท่านผู้ชมก็เลยว่าสั่งมาเนาะแม่ยิงลาวต้องนุ่งซิ่นนะจ๊ะตัวสั่งมาสี่โตเนาะงามๆเลยแม่ค้าอยู่ปากเซเด้อคันถ้าใครสนใจนุ่งซิ่นงามๆแบบนี้เนาะ เอฟ ซี คนใดที่เป็นคนลาวหรือว่าสาวลาวสามารถ inbox หา Meeto ได้ Meeto จะแนะนำร้านนี้ให้คือแบบสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือเซลล์ตลอดเนาะร้านนี้เนาะนี่งามบ่เข้ากับ Meeto บ่ Meeto ว่าเข้าได้งามเลยราคาของมันจากปกติ สี่แสนห้าสิบ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้คือ ห้าแสนห้าสิบ เขาเซลล์ออกนะเขาเซลล์ในไลฟ์เนาะในไลฟ์ประมาณห้าสิบคนผู้โชคดีทำอิฐเขาเจ้าจะให้ในราคาที่แบบเออนาทีทองนะตัวนี้ก็คือนี่อันนี้คือเฮ็ดให้เฮาจอยเลยสีนี้เนาะท่านผู้ชมมืดๆนี่โอ้ตัวจริงงามเลยบ่ฮู้ว่าอยู่ในอยู่เมืองอะถูก
อืม
โอ้นี่งามงามสวยมากราคาเขาจะเซลล์ออกหมดเลยจากราคาปกติคือที่ Meeto ว่าเนาะ สี่แสนห้าสิบ หา ห้าแสน คือสองตัวนี้เออเออสองตัวนี้ราคา ห้าแสนห้าสิบ ได้แต่ว่าเขาเซลล์ออกในราคาพิเศษพิเศษท่านผู้ชมสองตัวนี้ก็ตามกวนให้นึงเนาะนี่สวยมากเลยนี่นี่นะคะเดี๋ยวจะลองแทะกับตกขิงให้เบิ่งโอ้ตัวนี้เข้ากับสีนี่เลยนี่สวยนะสวยนะนี่แม่ยิงลาวต้องนุ่งซิ่นเนาะเออ แล้วปัจจัยหลักๆที่ Meeto มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็คือ Meeto จะเฮ็ดให้เบิ่งอำนาจของโลกออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นแนวใดเนาะจากคนอยู่ไกลให้เฮาใกล้ได้นะ จากโลกที่กว้างเฮ็ดให้โลกแคบได้เฮ็ดให้โลกกลายเป็นน้อยๆได้เนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อินเทอร์เน็ตสามารถเฮ็ดให้เฮาเป็นคนฮั่งมีได้คันถ้าแม่นไผรู้ใช้รู้นำใช้มันเนาะอันนี้จะอ่าเป็นเสื้อเนาะที่ Meeto สั่งมาแต่หลวงน้ำทาท่านผู้ชมแต่ว่าหลวงน้ำทาแต่บ่ไกลเนาะหลวงน้ำทาบ่แก้วหลวงน้ำทาก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะทูเนาะ
อืม
แม่กิโลเถอะที่ย่าอือชื่อมา
ประมาณนั้น
ประมาณ ประมาณร้อยสี่สิบกว่ากิโลเนาะแต่ว่าเส้นทางดีท่านผู้ชมจะเป็นเสื้อ จะเป็นเสื้อแขนยาวเนาะท่านผู้ชมนี่สีเนื้อโอ้สวยอะสวยมากมือเดือโอ้แพ้ก็ดีดีนี่สั่งเครื่องออนไลน์เครื่องออนไลน์คือไม่ต้องกับใครเครื่องออนไลน์คือกันเนาะคันถ้าใครอยากได้เครื่องแฟชั่นหรือว่าเครื่องประดับแฟชั่นต่างๆเข้าไปที่ Facebook Meeto AKHA girl เนาะแต่ว่าช่วงนี้คือโควิดเขาปิดทางตัวก็เลยว่าเออหยุดหน่อยนึงเนาะแล้วก็อาหารเสริมลดน้ำหนักไม่ต้องกับขายคือกันเนาะแล้วก็ลิปสติกงามๆสำหรับสาวๆมีนะมีกว่าสิบสีให้เลือกเนาะนี่ตัวนี้รู้สึกว่าใหญ่เนาะต้องได้ยิบเข้าในหนึ่งผู้ชมต้องได้ยิบแอวนี่เข้านะนี่จะเป็นเครื่องสุภาพนุ่งไปหาผู้ใหญ่เนาะแล้วที่สำคัญก็คืออ่าจุดประสงค์ที่ Meeto มามื้อนี้ก็คือคือ Meeto ได้เว้าเนาะว่าโลกออนไลน์มันมีอำนาจแนวใด Meeto แสดงให้เห็นแล้วเนาะโลกออนไลน์สามารถเปลี่ยนจากมุมมืดกลายเป็นมุมสว่างจากมุมสว่างกลายเป็นมุมมืดได้ในเวลาเดียวกันเพียงแต่ว่าเฮาฮู้แล้วก็เฮามีสติในการนำใช้มันโอ้คือแบบมันไวกว่ามันไวกว่าแบบมันไวกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เนาะอินเทอร์เน็ตนะมันไวกว่าเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ Meeto อยากจะเว้าการขนส่งมาแต่สมมุติว่าอยู่ปากเซมาเนาะคือตัวอย่างตอนนี้ Meeto สั่งเครื่องมาแต่ปากเซเนาะต้องใช้เวลาประมาณสามมื้อแล้วก็ฮอดเฮือน Meeto เลยท่านผู้ชมการขนส่งค่อนข้างลำบากบ่ก็ลำบากเนื่องจากว่าจากปากเซส่งมาฮอดบ่อแก้วแต่ว่า Meeto บ่ได้อยู่ตรงอยู่ตรงบ่อแก้วนะ Meeto อยู่บ้านนอกท่านผู้ชมอยู่เขตนอก <laughs> Meeto อยู่เขตนอกเนาะ Meeto อยู่ดอย Meeto อยู่ห่างไกลสองหลีกก็คือ Meeto ต้องอ่าได้หาคนหรือว่าได้สอบคนฮับหิ้วเครื่องแต่อยู่จังหวัดบ่อแก้วมาอำเภอเมืองเมิงนะอ่า ราคาค่าส่งเนาะบริษัททุกบริษัทในตอนนี้คือ สิบสองพัน กีบทั่วประเทศท่านผู้ชม คันถ้าบ่ขึ้นได้แต่ว่าล่าสุดนี่ตัวสั่งเครื่องมาแต่ปากเซมีตัวเสีย สิบสี่พัน เนาะเนื่องจากว่ามันไกลไกลเด้แล้วก็จากจากปากเซมาฮอดตัวห้วยทรายตัวแขวงแขวงบ่แก้วเนาะแล้วก็ อ่าแต่แขวงบ่อแก้วแต่อันตัวห้วยทรายมาจังหวัดตั้งแต่จังหวัดบ่อแก้วมาอำเภอเมืองนี่มีตัวเสีย สิบห้าพัน กีบค่าหิ้วนะท่านผู้ชม สิบห้าพัน กีบในระยะทางหนึ่งร้อยกว่ากิโลแล้วก็เส้นทางบ่ดีก็ต้องรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าเนาะแล้วก็ขนส่งก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ค่อนข้างแบบหลายมื้อหน่อยนึงแต่ก็แต่ก็แบบดี นะแล้วก็ประมาณนี้แหละคันถ้าไผ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้มีตัวเด้อแล้วก็สำหรับคนที่ใส่โลกโลกออนไลน์หรือว่าไม่ต้องเชื่อว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนในตอนนี้ในคนยุคนี้ต้องใส่ โลกออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเนาะโซเชียลมีเดียนะคะต้องใส่ให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็รู้วิธีในการใส่เนาะ อ่าสำหรับไผที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี บ๊ายบายพบกับ Meeto อี พี ต่อไปเด้อทุกคนอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจเด้อ